สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็ทางวันนี้ทั้งรายการจะจะไว้อาลัยดรโกรงนะฮะดรโกรงนะครับลุงโกรง ดรวีรพงษ์รามางกูลนะครับมีพี่น้องทั้งหมดหกคนนะฮะ มีพี่น้องทั้งหมดหกคน นะครับ แต่ว่าแน่นอนดังที่สุดก็คือดรวีรพงษ์รามางกูลเองเนี่ยแหละนะฮะมีพี่น้องทั้งหมดหกคนนะฮะมี มีนางสาวนพรัตน์รามางกูลจ่าสิบตรีวีรศักดิ์รามางกูลนะครับนางวิไลลักษณ์รามางกูล นางสิริพรรามางกูลแล้วก็เด็กชายวิโรจน์รามางกูล ทั้งหมดทั้งหมดพี่น้องกันหกคนนะครับ ดรโกรงเนี่ยเป็นคนซึ่ง มีบทบาทสำคัญในระดับประเทศชาตินะครับตั้งแต่สมัยยังหนุ่มนะฮะ แต่ถ้าย้อนกลับไปในสมัยที่ดรวีรพงษ์รามางกูลสะสมความรู้ซึ่งผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นซึ่งทำให้เขานั้น เติบโตขึ้นมาในสังคมและเป็นคนซึ่งมีความหมายเนี่ยดรวีรพงษ์รามางกูลเนี่ย เป็นคนซึ่งมีความหมายในสังคมเติบโตขึ้นมาและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เพราะสิ่งที่เขาทำในสมัยซึ่งเขาเรียนหนังสือเขาเป็นคนซึ่งมีความขยันขันแข็ง หมั่นเพียรตั้งใจเรียนมากเรียนเป็นอันดับที่หนึ่ง ในทุกๆระดับที่เขามีโอกาสเรียนหนังสือ นะเป็นที่เล่าลือและชื่นชม ในหมู่ญาติและครูและอาจารย์ นะครับ ตอนที่ ตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่เข้าศึกษาระดับประถมศึกษาที่ จังหวัดนครพนมนะฮะ ที่นครพนมนะฮะคือโรงเรียนเทศบาลสองแล้วก็โรงเรียนสุนทรวิจิตร จนจบประถมที่สี่นะฮะจบประถมที่สี่ตอนนั้นจบป สี่เนี่ยดรวีรพงษ์รามางกูล ย้ายตามพ่อของตนเองเข้ามานะฮะบิดาของดรโกรงเนี่ยเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครณเวลานั้น แล้วแล้วก็อีก ช่วงปีสองสี่เก้าหกเนี่ย ช่วงปีสองสี่เก้าหกเนี่ยคุณพ่อของดรวีรพงษ์รามางกูลเนี่ยได้ไปประจำทำงานประจำอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลยานาวา ช่วงนั้นเนี่ยนะฮะ ช่วงนั้นเนี่ย ดรโกรงเนี่ย เข้าเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษาที่โรงเรียนศรีอยุธยานะฮะแล้วก็เข้าเข้าเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษาอีกแห่งหนึ่งต่อ ก็คือโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะฮะจากนั้นก็เข้าเรียนศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา นะครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาทุกคนแน่นอนรู้จักกันดีนะครับเด็กเรียนเก่งๆเยอะจากที่นั่นนะฮะก็ กว่าจะสอบเข้าก็ยากแล้วนะฮะเรียนจบมาก็พอเกรดดีๆแล้วสอบ entrance ได้คะแนนดีๆก็เอ็นติด เอ็นติดแล้วก็ตอนนั้นที่ดรโกร่งเรียนก็คือเรียน เรียน เรียนแผนกแผนกวิทยาศาสตร์นะฮะก็ถ้าจะเรียกในศัพท์ในยุคก่อนหน้านี้ก็คือสายสายวิทย์แต่ว่าในยุคนั้นผมไม่แน่ใจว่ามันมันอาจจะไม่ได้แยกสายแต่ว่าก็ก็เรียนเรียนแผนกวิทยาศาสตร์ แล้ว แล้วในที่สุดเนี่ยหลังจากเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะครับ ศึกษาได้ปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับที่หนึ่งเหรียญทองนะฮะ จากคณะรัฐ คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคำว่าคณะรัฐศาสตร์ในที่นี้คือ จริงๆแล้วสิ่งที่ถ้าคุณได้มีโอกาสพูดคุยกับดร.วีรพงษ์รามางกูลและสิ่งที่คุณได้จะได้สัมผัสเวลาคุณอ่านคอลัมน์ของดร.โกร่งเนี่ยในหนังสือพิมพ์ เวลาดร.โกร่งเขียนเนี่ยนะฮะดร.โกร่งเป็นคอลัมนิสต์ด้วยไม่ใช่แค่เป็นกูรูด้าน เศรษฐกิจมหภาคนะฮะเศรษฐศาสตร์นะฮะดร.โกร่งก็รู้รัฐศาสตร์ดร.โกร่งก็รู้ดร.โกร่งก็เรียนทั้งทั้งรัฐศาสตร์แล้วก็เศรษฐศาสตร์มานะครับแล้ว แล้วก็ แล้วก็แต่แต่แต่ว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยหลังจากที่จบปริญญาตรี นะครับหลังจากที่จบปริญญาตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย ได้ไม่นานเนี่ยดร.วรพงษ์รามางกูลได้รับทุนจากมูลนิธิ Rockefeller นะครับไปศึกษาศึกษาต่อทางด้านวิชาเศรษฐเศรษฐมิติเศรษฐมิติฟังดูแล้วมันประหลาดๆมันคือ econometrics นะฮะ econometrics นะฮะ แล้วเรียน econometrics เนี่ยที่มหาวิทยาลัย University of Pennsylvania นะครับซึ่งอยู่ที่มลรัฐเพนซิลเวเนีย นะครับแล้วดร.โกร่งก็ทำปริญญาเอกที่นั่นนะฮะทำ พี เอช ดี ที่นั่นนะใช้เวลาประมาณห้าปีครึ่งได้นะใช้เวลานานทีเดียวนะทำปริญญาเอก ด้านเศรษฐศาสตร์นะฮะด้านแต่ว่ามันมันก็คือเรียน econometrics แต่ว่าทำปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์ที่นั่น แล้วเป็นเป็นทุนของมูลนิธิ Rockefeller แล้ว ต้นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยดร.โกร่งได้กลับมาเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นคณบดี คณะเศรษฐศาสตร์ ในปีพศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะฮะ ปีสพปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยเป็นปีที่ผมเกิดพอดีเลยแล้วก็ ในช่วงที่ดร.โกร่งไปเรียนที่ มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียเป็นช่วงที่ดร.โกร่งได้มีโอกาสสนิทสนมกับพ่อผมมากทีเดียวเพราะว่าตอนนั้นเป็น roommate กันนะฮะตอนที่อยู่ที่วอร์ตัน นะฮะดร.โกร่งเนี่ยเห็นผมมาตั้งแต่เด็กนะฮะ อันนี้ถ้าไปดูในช่วงที่เริ่มเข้าทำงานแบบที่ได้ได้พังงาดขึ้นมาเป็นคนซึ่งเชี่ยวชาญนโยบายแล้วก็ได้รับการเชิญชวน ดึงตัวไปโดยพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในสมัยที่ป๋าเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันเป็นช่วงที่ดร.โกร่งเนี่ยเข้าไปทำงานที่ สถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทย นะฮะแล้ว <coughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยดร.โกร่งเข้าไปที่สถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทยในปี สองห้าสองห้าสองหก ดร.โกร่งโตเร็วมากนะ จากช่วงซึ่ง จบปริญญาตรีที่จุฬามีโอกาสได้ทุน Rockefeller ไปเรียนที่มหาวิทยาลัย University of Pennsylvania ทำปริญญาเอกกลับมา ไอ้ช่วงซึ่งเป็นช่วงซึ่งยากจริงๆในแบบที่ดร.โกร่งต้องใช้ความขยันหมั่นเพียรในการ ในการ ทำปริญญาเอกช่วงนั้นเนี่ย นน่าจะพูดได้ว่าเป็นช่วงซึ่งซึ่งอ พอผ่านไปแล้วเนี่ยพอกลับมาแล้วเริ่มทำงานเริ่มสอนหรือเริ่มทำงานที่สถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยได้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐบาล ประเทศลาวในการวางแผนเศรษฐกิจ จากระบบสังคมนิยมให้เป็นมาเป็นระบบทุนนิยมเนี่ยนะฮะ ตามนโยบายการเปิดประเทศเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยช่วงนั้นดร.โกร่งโตเร็วมากคือพอจบ พี เอช ดี จากเพนกลับมาเนี่ยทุกอย่างค่อนข้างราบรื่นในเรื่องของหน้าที่การงาน นะราบรื่นในระดับหน้าที่การงานจนในที่สุดพอถึงอายุสามสิบกว่าเนี่ยกลายมาเป็น เป็นสตาร์นะฮะเป็นเป็นดาวฤกษ์เลยใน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 ประเทศไทยในเรื่องของการให้คำปรึกษา นโยบายเศรษฐกิจมหภาคและหนึ่งในบทบาทของดาวฤกษ์นั้นก็คือในสมัยที่ดร.โกร่งเนี่ยตั้งแต่สมัยวัยหนุ่มได้มีโอกาสเข้าไปเป็น ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะฮะ คือ จริงๆแล้วมันน่าสนใจว่าดร.โกร่งมีบทบาทในแบบที่ไม่ใช่เฉพาะเป็นมือด้านเศรษฐกิจซึ่งได้รับการไว้วางใจจากนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีถึงแปดปีแล้วก็ถูกมองว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ใช่แค่เก่งธรรมดาแต่ว่าเป็นเป็นตำนาน นะฮะป๋าเปรมคือ legend นะฮะก็เมืองไทยเราก็มี untouchable legend อยู่ไม่มาก แต่ว่าป๋าเปรมเป็น untouchable legend แล้วแล้วป๋าเปรมเนี่ยพึ่งพาอาศัยการฟัง ผู้ซึ่งมีความรู้ มากกว่าเยอะผู้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญมากกว่าในหลายๆด้านนั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่พลเอกเปรมสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างมีประสิทธิภาพได้นานด้วยและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ นะฮะ ดร.โกร่งก็มีบทบาทในแบบที่แม้กระทั่งในประเทศลาวเนี่ยเขาก็ไว้วางใจและเป็นที่เคารพนับถือ นะฮะดร.วีรพงศ์ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของลาวเป็นอย่างมาก นะฮะ เข้าไปได้มีโอกาสช่วยการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติของเขาแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน เกี่ยวกับระบบการเงินและเศรษฐกิจของลาวด้วยนะฮะหลายคนอาจจะรู้จักดร.วีรพงษ์รามางกูลในนามที่ปรึกษา นโยบายด้านเศรษฐกิจของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะฮะแต่ว่ามีดร.โกร่งมีบทบาทในเวทีหลายประเทศเยอะ แล้วก็มีบทบาทในฐานะเป็นคนซึ่งเขียนคอลัมน์แต่ว่าถ้าคุณเป็นถ้าถ้าถ้าในระยะหลังๆเนี่ยดร.โกร่งจะเขียนคอลัมน์วิพากษ์วิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์เยอะ ถ้าในสมัยในยุคก่อนที่จะมาถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะถ้าถ้าจะจำได้ตรงนั้น นะก็แกก็จะมีมุมนั้นซึ่งนำเสนอเกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ นะครับหลายประเด็นนะครับซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงประสบการณ์ในการเป็นที่ปรึกษา ป๋าเปรมในสมัย สมัยที่เป็นรัฐบาลประชาธิปัตย์ด้วย นะครับแต่ว่าก็เป็นที่เป็นคนซึ่งเป็นที่เคารพใน ใน ในทุกๆวงการนะครับเป็นที่เคารพในทุกๆวงการ นะฮะ ตำแหน่ง ตำ ตำแหน่งที่คนชอบจะพูดถึงว่าอดีตรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีจริงๆแล้วดร.วีรพงษ์ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนานสักเท่าไหร่นะฮะ บทบาทซึ่งโดดเด่นแล้วก็มีอิทธิพลเนี่ยก็คือบทบาทของการเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพลเอกเปรม นะครับนั่นเป็นมันเป็นบทบาทซึ่งมีอิทธิพลในเชิงนโยบายที่ที่พลเอกเปรมได้นำมาปฏิบัติจริงๆที่คุณได้เห็น ในยุคป๋าเปรมในยุคป๋าเปรมเนี่ยมันจะมีผลงานด้านเศรษฐกิจเยอะนะฮะและก็เยอะที่มาจากคำแนะนำของดร.วีรพงษ์ นะครับเป็นยุคสำคัญทางด้านการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในยุค Export Led Growth ที่มี หลายเรื่องซึ่งเป็นเรื่องเชิดหน้าชูตา นะฮะ รัฐมนตรีคลังที่ดร.โกร่งได้ได้ไปเป็นเนี่ยมันเป็น ไม่นานนะฮะเป็นในยุครัฐบาลของ พลเอกชาติชายแล้วก็ แล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังอยู่ช่วงหนึ่งในรัฐบาลของคุณอนันต์ปันยารชุน แล้วก็มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่ช่วงหนึ่งในรัฐบาลของพลเอกชวลิตยงใจยุทธมีบทบาทสำคัญในการแนะนำวิธีการรับมือกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับนโยบายด้าน การเงินการคลังหลายด้านนะฮะดร.โกร่งเนี่ยจะมีมุมมองในทัศนะที่มองว่าแบงก์ชาติจะ conservative เกินไปตลอดแล้วก็มองในมุมที่ผ่านเลนส์ของคลังมากกว่า นะถ้าได้มีโอกาสสนทนากับดร.โกร่ง นะครับแล้วในที่สุดบทบาทของดร.โกร่งเนี่ยมันก็มาถึงยุคสมัยที่ ที่ได้มีโอกาสคือดร.ดร.โกร่งเนี่ยอยู่ยาว เป็นบุคคลซึ่ง รับใช้ชาตินะได้แบบที่ ให้คำปรึกษาและเป็นคำปรึกษาแบบที่ ผู้ซึ่งเป็นผู้นำมากบารมีเนี่ย ทุกคนเนี่ยฟัง นะฮะหาได้ยากหาได้ยากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสมัยพลเอกเปรมนะฮะก็ฟังมาจนถึงสมัยคุณทักษิณนะสมัยคุณทักษิณก็ฟังนะคุณทักษิณก็ได้เชิญดร.โกร่งมามีบทบาทหลายช่วงนะฮะ แล้วมาจนถึงสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะฮะคืออยู่ยาวขนาดตั้งแต่ยุคป๋าเปรมนะฮะ หาได้ยากนะในแผ่นดินที่คุณมีมุมมองด้านเศรษฐกิจที่ทั้งพลเอกเปรมฟัง พลเอกชาติชายฟัง ไม่ไม่ได้ฟังเฉยๆนะไม่ได้ฟังแล้วเป็นไม้ประดับนะแต่ฟังแล้วเชื่อแล้วก็นำไปปฏิบัติได้ด้วยเนี่ย เป็นคนซึ่งมีฝีไม้ลายมือซึ่งอยู่ได้ยาวมาตั้งแต่ป๋าเปรมพลเอกชาติชายอนันต์ปันยารชุน ทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตร หายากนะฮะ ใน <coughs> ในสมัยบิ๊กจิ๋วด้วยนะสมัยบิ๊กจิ๋วนะฮะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของบทบาทของลาวเนี่ยที่ลาวเนี่ยนะฮะดร.โกร่งก็เป็นนายกสมาคมไทยลาวหลังจากนั้นด้วยนะฮะ ในช่วงนายกสมาสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภาคเอกชนเนี่ยดร.โกร่งนั่งบอร์ดบริษัทเยอะแยะมากมาย คนอาจจะรู้จักจาก Double A นะ Double A แต่ว่ามันมีมันมีบริษัทอื่นๆเยอะ เรื่องการก่อสร้างเรื่องการเงินเยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็เป็นคนซึ่ง มีผลงานมาโดยตลอด นะครับ เป็นคนซึ่งสนใจการเมืองด้วยเป็นคนซึ่งชอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย แล้วก็จะ คือดร.โกร่งเนี่ยมีชื่อเสียงในสมัยที่เป็นรัฐบาลกึ่งๆประชาธิปไตยก็จริงแต่ว่ามันยังเป็นรัฐบาลกึ่งๆประชาธิปไตยแบบที่ โลกยอมรับนะฮะแล้วก็มี สภาผู้แทนราษฎรซึ่ง รู้แล้วแต่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากการเลือกตั้งนะฮะ คนก็มักจะบอกว่ามันมีความสัมพันธ์พิเศษระหว่างพรรคประชาธิปัตย์นะฮะและพระท่านพลเอกเปรมในยุคสมัยที่ ที่เป็นยุคสมัยที่มี political stability ในช่วงที่เราจะต้องออกจากโหมดซึ่งมันเป็น สงครามเย็นแบบสุดขั้วแล้วเราจะต้องมีการแก้ไขปัญหาเรื่องการเอาเอาคอมมิวนิสต์กลับเข้ามาหรือเอาคนซึ่งถูกตีตราว่าเป็นคอมมิวนิสต์กลับเข้ามาแล้วมันมีช่วงซึ่งมันมีวิกฤตราคาน้ำมันในตะวันออกกลางมันมีวิกฤตเรื่องค่าเงินเนี่ย ดร.โกร่งมีบทบาทสำคัญในช่วงระยะเวลานั้นหมดเลย ในฐานะ คนซึ่งพลเอกเปรมไว้วางใจในการที่จะหา solution หาคำตอบนะฮะสำหรับปัญหาเศรษฐกิจทุกเรื่อง ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วแม้กระทั่งลากยาวมาจนถึงปัญหาเศรษฐกิจในยุคสมัย ในยุคสมัยซึ่งดูเหมือนว่ามันไม่ได้เหมือนจะมีปัญหาเศรษฐกิจแบบที่ท้าทายเท่ากับยุคป๋าเปรมแต่ว่าในยุคสมัยคุณทักษิณ หลายเรื่องซึ่งเป็นปัญหา ทางด้านเศรษฐกิจในช่วงซึ่ง ในช่วงซึ่ง ก่อนที่คุณทักษิณจะเข้ามามีอำนาจเนี่ย ตอนที่คุณทักษิณฟอร์มทีมเนี่ย ฟอร์มทีมคนซึ่งจะรับ รับมือในการแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจซึ่งเป็นเป็นเป็นปัญหาด้านเศรษฐกิจซึ่งตกค้าง มาจาก ยุคสมัยของรัฐบาลของคุณชวนก่อนหน้านั้นซึ่งก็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 ตกค้างเหลือปัญหาเยอะนะฮะคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของหนี้ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศซึ่งมันมีการ ค่อยๆผ่อนชำระอยู่แล้วนะฮะมันอาจจะไม่ได้ผ่อนชำระในระยะเวลาอันสั้นแต่ว่ามันค่อยๆผ่อนชำระมันมีอีกหลายเรื่องซึ่งเป็นปัญหาแล้วในช่วงที่คุณทักษิณ เตรียมการเข้ามา ปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แล้วในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าคุณถ้าคนไหนยังจำได้ก่อนที่มีการก่อตั้งพรรคไทยรักไทยเนี่ยมันจะมีเทคโนแครต รุ่นใหม่ซึ่งเป็นนักวิชาการ ซึ่งเข้าไปร่วมงานที่พรรคไทยรักไทยเยอะ นะครับแล้วก็จะเป็นมือมือเศรษฐกิจซึ่งเคยมีความเชี่ยวชาญในการดูแลงานกระทรวงอื่นๆก็มีแล้วก็มีหมอเยอะหมอเก่งๆไทยรักไทยเยอะ ใช่ไหมในช่วงฟอร์มทีมที่คุณทักษิณไว้วางใจก็เข้ามาฟอร์มทีมเยอะแต่ว่า สิ่งที่ขาดในช่วงแรกคือคนซึ่งเคย คลุกคลีกับงาน ในกับหน่วยงานราชราชการต่างๆนะฮะแล้วคนซึ่งรู้ in and out รู้ว่าอะไรเข้าไปแล้วเจอปัญหาอะไรแล้วก็รู้ว่าปัญหาหลายเรื่องเนี่ยแก้ยังไงเนี่ย ตอนนั้นคุณทักษิณในช่วงแรกเนี่ยพึ่งพาคำปรึกษาของดร.วีรพงษ์เยอะเยอะมากนะในช่วงซึ่งมันเป็น มันเป็นการสลับขั้วจริงๆอ่ะ มันเป็นการสลับขั้วอำนาจของ ของวันที่คุณชวนพ้นจากตำแหน่ง แล้วคนเดิมที่คุณชวนวางไว้มันก็เป็นคนประชาธิปัตย์เยอะ ก็มีคนประชาธิปัตย์เยอะซึ่งมันอาจจะไม่ไม่ใช่คนของคุณชวนแต่ว่ามันมันก็อาจจะเป็นกลุ่มคนซึ่งไม่พร้อมที่จะรับ รับใช้ ท่านนายกทักษิณตอนที่ท่านนายกทักษิณเข้ามา คนซึ่ง <coughs> คนซึ่งให้คำปรึกษาให้คำแนะนำระหว่าง วางเรื่องแนวทางในการทำงานเนี่ยด้านเศรษฐกิจเนี่ยให้กับคุณทักษิณเนี่ย มากในแบบที่คน คนนอกไม่รู้เนี่ยคือดร.โกร่ง นะดร.นั้น มีบทบาทสำคัญตั้งแต่สมัยป๋าเปรมนะฮะในการแก้ไขปัญหาหลายเรื่องแล้วก็มาถึงยุคคุณทักษิณนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็นะ เดี๋ยวพักสักครู่ ตอนแรกผมจะพูดถึงแกยาวๆไว้เรายาวๆแต่ว่าผมพูดถึงคนซึ่ง รู้จักมาตั้งแต่ เห็นมาตั้งแต่เด็กอ่ะ พิธีศพเนี่ยจัดที่วัดตรีทศนะฮะ วัดตรีทศ อยู่ใกล้ๆกับ อยู่ใกล้ๆกับร้าน อยู่ใกล้ๆกับกองบัญชาการกองทัพบกอะ วนลงมานิดนึงฮะ Thai pass bugs to be fixed. End of an era เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยจะไม่มีแล้วผมคิดว่าเราเราหมดยุคที่จะมีคนเดียวซึ่ง ซึ่ง dominate แล้วแล้วเป็นคนที่ เป็น single voice ที่เวลามีประเด็นเรื่อง เศรษฐศาสตร์มหภาค ตั้งแต่เรื่อง การเงินการคลังเรื่องดอกเบี้ยไปจนถึงเรื่องนโยบายด้านเศรษฐกิจ คำแนะนำเกี่ยวกับนโยบายด้านการคลัง มัน end of an era จริงเพราะว่า คุณต้องเก่งขนาดไหน ที่ทำให้เวลามันมีประเด็นเรื่องเศรษฐกิจอะ สื่อสารมวลชนทุกสำนักอะวิ่งไปหาคุณคนเดียว คนที่เก่งระดับนั้นเนี่ย อาจจะไม่มีอีกแล้วก็ได้สำหรับประเทศใดประเทศหนึ่ง คือในประเทศไทยมันมีคนซึ่งเก่งเยอะ นะครับและในอนาคตก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ นะฮะผู้เชี่ยวชาญด้าน ด้านต่างๆผมคิดว่าด้านการเงินการคลังของไทยในยุคนี้สมัยนี้ก็คงจะมีเยอะ นะฮะแล้วก็คงจะมีเยอะซึ่งยังไม่มีชื่อเสียงเลย แล้วก็คงจะค่อยๆมีซึ่งมีชื่อเสียงขึ้นมาแต่ว่าผมคิดว่า end of an era นะฮะ แบบที่คนเดียว พูดแล้วแบบทั้งสังคมฟังสื่อทุกสำนักฟัง ระดับปรมาจารย์